เอาละครับกลับสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะผมในที่สุดก็มาแล้วนะผมตู้ที่ทุกคนรอคอยผมเชื่อเลยว่าทุกคนรอตู้นี้อยู่แน่ๆนะตู้10เพชรเข้ามาแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่ายังไงต้องเปิดต้องใช้นะ ใครแบบที่แบบว่าเก็บเพชรดองเพชรไว้อยู่ยังไงก็ต้องใช้ครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยห้ามพลาดเลยผมแนะนำนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะเพราะว่าตู้นี้เนี่ยเราจะได้ตัวละคร4ดาวเยอะมากๆนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยเรายังจะได้แบบ พวกโคล่าเนี่ยไปทำ overboost ได้ด้วยนะขึ้น boost 3ขึ้น boost ตันอะไรอย่างนี้นะครับผมจำเป็นมากๆนะผมเราจึงต้องเปิดตู้นี้นะไม่เปิดไม่ได้ครับไม่เปิดถือว่าพลาดนะตอนวันนี้นะผมเราก็จะมาเปิดตู้10เพชรด้วยนะมา345เพชรใช้ครั้งละ10เพชรนะผมหมุนได้ทั้งหมด25ครั้งก็ประมาณ250เพชรเนาะถ้าทั้งหมดนะผมโอเคนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยดีกว่านะไปครับผม ยังไงก็ตัว4ดาวอยู่แล้วครับยังไงก็ทองทุกอย่างนะอลามอยู่ละ นะ ยังไงก็พูอยู่แล้วครับผม เนี่ยลูฟี่ทุกตัวนะลูฟี่สเน็กแมนทุกตัวเป็นไง โอ้โหลูฟี่ทุกตัวเป็นไง ลูฟี่ดึงธงลูฟี่ปักธงลูฟี่สเน็กแมนลูฟี่บาวแมนอะไรมาหมด อยากเผื่อมีอะไรอยากจะบอกนะผมถ้าแบบว่าใครไม่มีเหรียญรอวิ่งแดงอะไรอย่างนี้เนี่ยเปิดตู้นี้ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับผม เห็นปะ ได้รอวิ่งแดงด้วยเอาไปทำเหรียญทำซับโคตรดีนะผมตู้นี้เหมาะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะผมแนะนำให้เปิดเลยนะผู้เล่น ทุกผู้เล่นนะครับผมทุกเลเวลต้องสุ่มนะ <laughs> เราได้ตัวละครเยอะมากนะผมเห็นปะได้ตัว sup ด้วยได้ตัวเล่นด้วยนะผมได้ทำ overboost คือดีอ่ะดีเลยนะเปิดทั้งหมดเลยครับผม250เพชร รัวๆครับผมยาวๆนะยาวๆ skip เลยด้วยกันผมว่า skip ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะผมเห็นปะ ทาฟาก้ารอเห็นปะโอ้โหเนี่ยตัว4ดาว11ตัว โอ้โห เป็นไงล่ะยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้มบอกเลย นะ ทาฟาก้ารอรัวๆเป็นไงผมเชื่อเลยนะว่าถ้าใครไม่มีทาฟาก้ารอเปิดตู้นี้รับรองว่าได้เวล100แน่นอนนะ <laughs> เวล100แน่นอนครับ กับปากคาวามัตสึเนี่ยก็ไปทำ7แท็กของสีแดงได้นะครับผมบุ๊กเนี่ยก็ไปเป็น sup สีเขียวได้แล้วก็อาลองก็ไปเป็น sup 7แท็กของสีน้ำเงินได้ทำ sup โซออนได้โอ้โห คุ้มจัด เปิดครับเปิดเลยเปิดเลยสุ่มเลยครับผมไม่ต้องลังเลครับไม่ต้องคิดเยอะเชื่อผมนะอันนี้ไม่ได้โม้เลยไม่ได้โม้ยังไงก็ต้องสุ่มครับนิกงนิกะอะไรล่ะ มันต้องดักด้วย10เพชรตู้10เพชรนี่ดักได้ทุกคนนะผมทุกคนต้องเปิดอยู่แล้วนะ มา รอวิ่งแดงมาชัวร์ผมเชื่อเลยเฮ้ยรอวาโนะว่าเอาไปทำเหรียญรอวาโนะรอใหม่ได้อยู่นะ ได้ครับได้ กดข้ามรัวๆได้เลยครับ4ดาวแต่ว่าเราจะได้4ดาวใครเมาโก้เป็นไงล่ะซับโซออนของสีแดง ลูฟี่อันนี้ก็แบบตัวดีนะ ตัวโนหนึ่งของสีแดงเลยตัวซับนะผมเป็นทุกอย่างให้สีแดงจริง ยาซอฟเฮ้ยยาซอฟเวล100เรียบร้อยไงแล้วเวล100ไง โอ้โหบากี้โอ้โห ทำ sup ทำ tag ทำ overboost เยอะมากไม่ต้องมีสูตรครับกดอย่างเดียว เราต้องการโคล่ามากกว่านะสำหรับที่แบบใครที่มีตัวเล่นเยอะแล้วก็เอาโคล่าไปทำ overboost แล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่มีตัวละครเยอะก็ไปเอาไปทำ sup เอาไปทำตัวเล่นก็ได้นะ200ใช้แค่250เพชรนะผมได้4ดาวเนี่ยเยอะมากๆเนาะ โอ้โหโคตรดีไปครับรัวๆครับ กด skip รัวๆนะ โอ้โหดูดิเอสเวล100เลยเอสเวล100เลยครับเป็นไง โอ้โห จากไม่มีตัวละครกลายเป็นเวล100ไปเลย เป็นไงล่ะ โอ้โหสเน็กมงสเน็กแมนมีหมดทำ sup ทำเหรียญ ทุกอย่างจริงๆ ครับ skip รัวๆครับอีกที่เหลืออีก14รอบไปครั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 บ ยาวไปครับยาวไปครับ ตัวละครไหนไม่เวล100ก็จะเวล100วันนี้แหละนะ มาดูว่าโคล่าเราจะมีเท่าไหร่นะ ไปดูว่าจบหลังจากที่เราสุ่มเสร็จเนี่ยโคล่าเราจะพุ่งไปที่เท่าไหร่นะ จากที่ไม่มีเลยนะครับผมจากที่ไม่มีเลยจะไปที่เท่าไหร่ นะข้ามรัวๆครับผมเลจงเลจูลูฟี่ไนท์แมร์ โอ้โหลูฟี่เยอะมากกลุ่มหมวกฟาง sup ชั้นดีนี่มันตู้ sup ชัดๆตู้โคล่าตู้ sup support ผู้เล่นใหม่นี่แหละฉลองครบรอบ 4.5 ปีมันต้องอย่างนี้ ดีกว่าเสียเพชรให้ลงให้รอไปหลอกดักเพชรโอ้โหพันเพชรก็ไม่ออก แต่เราไง ออกโคตรโชคดีนะ ขิงไปอีกนะครับผม มาโอ้โหบักกี้ไปครับไปครับไปครับ มันน่าจะแบบ ตัวสี่ดาวรีจงรีเจนเนาะนี่ไอเราก็หวังสูงแค่นี้ก็เกินพอละแค่นี้ก็คุ้มแล้วฮะ ถ้าเอาสี่ดาว legend มาคงเจ๊งกันพอดีทางเกมบอกโอ้โห รัวๆครับรัวๆรัวๆอีก7รอบอีก7รอบนะ ไปครับรัวๆครับรัวๆโอ้โหตู้10เพชรมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกตู้คุ้มกว่าทุกตู้ในเกมนี้เลยนะคุ้มที่สุดแล้วนะผม มา สี่ดาวรัวๆโอ้โห ผมอยากรู้แล้วว่าโคล่าผมจะมีเท่าไหร่นะ โคล่ามีเท่าไหร่แล้วนะครับ ได้เวลาทำ overboost แล้วผมถึงเวลาละ นะ ทำ sup นะครับอีก3รอบอีก3รอบโอ้โหแบบตัวละครเราเวล100หมดแล้วนะ เวล100หมดแล้วครับ ดูดิได้แต่โคล่ามาตัวละ50 50 50โอ้โหแบ็กกี้ถูกใจสิ่งนี้ซูเปอร์ไปเลยยังไงล่ะ นี่นะครับผมอ่ะรอบสุดท้ายแล้วครับ เราก็ไปดูผลประกอบการกันหน่อยดีกว่า ผลประกอบการเราได้เท่าไหร่เนี่ย นะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห เพชรก็เหลือ 95 เพชรเฮ้ย อะไรเนี่ย สรุปอันดับ อ๋อ boss battle คิดไปอยู่แล้วว่าต้องมา2รอบติดนะครับผม ไปดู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 อุ้ย boss battle มันมี2อันเหรอ อันนี้อันเก่า แล้วก็นี่อันใหม่ อันใหม่มีอะไรอะ กลุ่มโจรสลัด100อสูรโอ้ยใส่คิงได้เลยเนี่ยคิงไคโด แล้วนี่อะไรอะ อ๋อโอเด้งเอาไว้ใส่โอเด้งอุ้ยชอปเปอร์ โอ้ทำซับอีกแล้วโอ้โหดีจริงนะโคล่าเรามีเท่าไหร่ไปดูครับจากไม่มีเลยนะเข้าไปดูครับเป็นไงหน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นสามเอาละมึงเอ้ย แนะนำนะผมเอาไว้แลกสิ่งนี้นะโคล่านะครับผมสิ่งนี้เลยจำเป็นมากๆนะครับแลกทุกวันนะผมแลกทุกวันแต่เอาจริงเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้อันนี้นะอย่าไปแลกนะผมอย่าไปแลกตรงนี้นะ แนะนำนะผมให้แลกทุกวันตรงนี้ดีกว่าจะดีกว่ามากๆนะผมเพราะว่าเราเนี่ยเอาไว้แบบอัพค่าซับไงใครที่แบบว่าอยากได้ค่าซับเยอะๆอะไรอย่างนี้ไงเราก็จะได้แบบ ไปเร็วๆแบบพุ่งๆไปเลยอ่ะ แบบค่าซับเราแบบแตะไปเลยครับ170อะไรอย่างนี้นะ นี่ตรงนี้นะครับผม นี่นะโอบูทนะผมเอาไว้ทำบูท3บูท3ขึ้นบูท3อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราจะได้แบบเยอะไงมีเยอะแล้วก็ทำได้ซับมันจะได้ขึ้นเยอะนะครับ โอ้โห167เกือบ170แล้วนะสีน้ำเงินนะผมเกือบ170แล้วนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่ลังเลว่าจะเปิดตู้10เพชรไหมจริงๆแล้วไม่ต้องลังเลนะครับ ไม่ต้องลังเล ให้เปิดเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้ยชิโนบุของฟรีโอ้ยบิ๊กมัมนะเนี่ย นะก็แนะนำนะผม ก็เปิดเลยนะคุ้มกว่าทุกตู้ในเกมนี้แล้วนะนี่คือตู้ที่สุดของเกม One Piece Bounty Rush แล้วนะผมแนะนำนะให้เปิดไปเลยครับไม่ต้องลังเลเนาะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่ See you again goodbye ครับ